สมาคมไทยบาร์เบอร์ร่วมกับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ จัดมหกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ทุกวันเสาร์ครับแปดโมงเช้าถึงเที่ยงณวัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะครับ นำโดยนะครับ อาจารย์นิฐายห่วง เกรียงไกรเบ้นคล้าย ว่าที่นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และผู้บริหาร ลดค่าใช้จ่ายสร้างโอกาสสร้างรายได้ สร้างอนาคตเพื่อคนไทย ให้ทุกคนมีโอกาสมีรายได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงและครอบครัวนะครับ วันนี้ ช่างโจอี้ สามเสียนกทมนะครับ โต๊ะที่หนึ่งโต๊ะที่สองครับเกินร้อยเพชรมหาชน โคราชคนโคราชนี่คนช่างแอร์ลำปางนะครับ โต๊ะที่สามนะ วันนี้เราตัดกันที่วัดหนองใหญ่นะครับเป้าหมายตัดกัน ไม่เกิน สิบหัวนะครับ ไม่เกินสิบหัวนะ ใครมาก่อนก็ได้ตัดก่อนนะครับตอนนี้ เอาคิวต่อไปใคร ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างแอนด้วยนะครับเจ้าของร้านแอนนี่แฮร์นะครับซอยโยธินพัฒนาสาม ซอยอ่วมคุ้มนะ ครับแล้วก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะ นี่ครับเจ้าของมาเองเลยไม่ได้เอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้กินฟรีนะ มาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะครับเงินก็ไม่ได้เหนื่อยก็เหนื่อย ก็ต้องสู้นะสู้ๆทุกคน นี่เกินร้อยเพชรมหาชน ตัวนี้คอยตรวจคนนี้ด้วยนะ เก็บรายละเอียดให้ด้วยช่วยกัน ให้ช่างใหญ่ช่างโจอี้ ไปตรวจสอบให้จิตอาสา อยากร่วมกิจกรรมอยากเรียนตัดผมสอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้านะครับวันนี้ ขอบคุณจิตอาสาและก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะ ลาไปก่อนครับ โจอี้โจอี้ ตรวจให้หน่อย ตรวจเลย เก็บเลยเก็บเลยไม่ต้องไม่ต้องตรวจเฉยๆ เก็บจัดจัดได้ พอพี่เกินพี่เกินถอยแล้วพอ ถอยไปถอยไป พี่เชิญเอาเก้าอี้มาตัดคนนี้นะ
มา
มามาไปไปหาเก้าอี้มา
รวมไหน ตัว
ไปยกมาเก้าอี้หน่อยตรงนู้นน่ะเยอะแยะ นี่ครับตรงไหนไม่สวยไม่เนียบ ช่างใหญ่ก็จะให้ลูกศิษย์เก็บรายละเอียดให้จิตอาสานะ จิตอาสาต้องตัดผมนะครับผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะถึงจะรับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
ลงทุนได้ครับ
ถ้าตัดไม่ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รับนะครับ ต้องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะ ตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายช่างใหญ่เพชรมหาชนครับ